ตอนนี้เรือกำลังจะเจอกับพายุฝนข้างหน้าครับสำหรับผมเนี่ยพายุฝนที่ทะเลเขตหนาวเนี่ยน่ากลัวกว่าทะเลปกติเยอะครับ ตอนนี้รู้สึกถึงเรือโคลงนิดๆแล้วครับ ความเร็วเรือตอนนี้อยู่ที่ 19.1 นอตหรือว่าประมาณ 35-36 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ เรือกำลังวิ่งขึ้นเหนือไปนะครับ อยู่ในเขตมหาสมุทรแปซิฟิกเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ และจุดที่ลึกที่สุดในโลกก็อยู่ที่มหาสมุทรนี้ครับ อยู่ที่ร่องลึกมาเรียนาลึกถึง 11 กิโลเมตรลึกลงไปข้างล่างเลยครับ คิดว่าอีกสักพักถ้าฝนเริ่มตกเนี่ยกัปตันก็จะประกาศว่าไม่ให้ทุกคนออกมาตรงระเบียงเรือหรือว่าพื้นที่เปิดนะครับ อุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่ 10 องศาเซลเซียสครับ ตอนนี้ข้างนอกตรงระเบียงเรือก็จะไม่ค่อยมีคนออกมาแล้วครับ เพราะว่าลมแรงมากๆครับ ดูทะเลตอนนี้ครับน่ากลัวมากครับ เนี่ยครับไม่มีคนเลยครับบนดาดฟ้าเรือไม่ต้องพูดถึงครับ ตอนนี้ลมโคตรแรงครับ เรือเนี่ยวิ่งบู๊สุดกำลังครับ หมดเวลาการวิ่งแบบหน่อมแนมนะครับ ตอนนี้กำลังจะเจอคลื่นพายุฝนครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่บริเวณค่อนไปทางหัวเรือนะครับ จะรู้สึกถึงคลื่นกระแทกเรือดังมากครับ ทิศทางคลื่นทั้งหมดตอนนี้มาจากทางหัวเรือเลย